จังหวัดร้อยเอ็ดมีผ้ายกดอกลายโบราณ ที่คนรุ่นก่อนได้สรรสร้างไว้ให้แก่คนรุ่นหลัง เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวประวัติความเป็นมา การทอผ้ายกดอกลายโบราณของจังหวัดร้อยเอ็ด จากครูผู้เป็นต้นแบบของการทอผ้ายกดอกลายโบราณ ซึ่งก็คือคุณยายพยอมศรีนวัฒน์ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ศิลปะการทอผ้า และส่งต่อการทอผ้า มายังคุณยายประมวลสารคอนศรีและคุณยายสุมิตราทองเภานางดนิตาสมจิต นายกสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงจังหวัดร้อยเอ็ด บอกกับผู้สื่อข่าวว่า จากข้อมูลผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดร้อยเอ็ด พบว่าจังหวัดร้อยเอ็ดมีผ้ายกดอกลายโบราณ อาทิลายเทพพนม ลายพุ่มข้าวบิณฑ์ ลายดอกจันก้านแย่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นมรดกอันล้ำค่าของจังหวัดร้อยเอ็ดที่ควรส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ให้ลูกหลานคนรุ่นใหม่ ได้ภาคภูมิใจในภูมิปัญญาและมรดก ที่คนรุ่นก่อนได้สรรสร้างไว้ให้
นอกจากเราจะมีผ้าลายสาเกตซึ่งเป็นผ้าลายเอกลักษณ์ของจังหวัดเราแล้ว เรายังมีผ้ายกดอกลายโบราณนะคะ ซึ่งที่สำคัญก็คือเรายังเป็นต้นแบบของผ้ายกดอกลายโบราณอีกด้วย และผู้ที่เป็นต้นแบบของผ้ายกดอกลายโบราณนี้ก็คือคุณยายพยอมศรีนวัฒน์นะคะ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์หรือศิลปะการทอผ้าเมื่อปี 2530 35 ปีผ่านมานะคะ ผ้ายกหรือแม้กระทั่งชื่อของคุณยายพยอมได้หายไป ลูกหลานคนรุ่นหลังไม่ทราบเลยว่าคุณยายพยอมได้ทำอะไรไว้กับจังหวัดร้อยเอ็ด หรือเราได้มีศิลปะอันทรงคุณค่าใด ๆ ที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ได้ทิ้งไว้ให้กับเรานะคะ น่าเสียดายที่ผ้ายกแล้วก็ศิลปะการทอผ้านี้ได้ไปเจริญรุ่งเรืองเป็นที่รู้จักในจังหวัดอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงจังหวัดร้อยเอ็ดจึงเห็นพ้องต้องกันค่ะว่าเราควรจะฟื้นคืนชีพผ้ายกที่เป็นเอกลักษณ์เป็นตำนานของเรานะคะ ให้ลูกหลานได้ทราบได้ภาคภูมิใจนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นต้นแบบของผ้ายกนี้นะคะ และในอนาคตจะมีการต่อยอดนะคะ ในการทอผ้ายกทำศูนย์การเรียนรู้เพื่อให้ลูกหลานเนี่ยได้สืบทอดมรดกทางภูมิปัญญานี้ต่อไปนะคะ
ด้วยประวัติความเป็นมายาวนานของผ้ายกเมืองร้อยเอ็ด ที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่น มีคุณค่าที่ควรสืบทอดมรดกอันแสนล้ำค่า มีการส่งเสริมให้สาธารณชนได้รับรู้รับทราบ รวมถึงการกระตุ้นให้เกิดการสืบสานรักษาต่อยอด ให้คนรุ่นหลังได้เห็นความสำคัญ และเข้ามาเรียนรู้อนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป ธนัชชัยจึงเจริญ ประยุรรัตน์เข็มทิศ NBT อีสาน รายงานจากจังหวัดร้อยเอ็ด